นี่ดูซิอันนี้อะไร นี่ก็เย็น นี่ก็เย็น นี่เย็น เย็น ลองดูเนี่ยเย็นเย็น
ขัดใจไม่ได้นะ
แม่ติดไว้ให้ แม่ติดไว้ให้ อ่ะ ขัดใจต้องขัดใจได้สินี่
อืม
เธอเป็นใคร ฉันจะขัดใจเธอไม่ได้ เธอต้องโดนขัดใจ
ทิ้งเลย ทิ้งเลย
ทิ้งเลยเดินไปเอง
ทิ้งเลยค่ะ นะ
ไม่ใช่สิ่งของที่ต้องการ
เป่าเป่าคิสหน่อยเปา เปา คิสป้าบ้าง
คิดว่าบ้าง เรียกบีชัดเมื่อวานป้าน้อยใจเลย
อืมใช่ เปา คิสป้าบ้างสิ
เอ้ยเดี๋ยวบอกเยก่อน
เปา เปาขา เปาจ๋า
เปา เปาฟังป้าหน่อย
อืม เปาสนใจป้าหน่อย เปา ป่าไปเลยป่ะป่ะป่ะไปเลยป่ะ ป่ะป้าไม่สนใจไปเลย
คนกินโปรตีนของตัวเองให้ให้หมดก่อนค่อยกิน
ไปเลย
ได้ยังไงก็ได้
เปา สนใจป้าหน่อย
ตรงเนี้ยกูไม่รู้จะขนไปยังไงตรงเนี้ย